สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับเพื่อนก่อนเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ออมเพิ่งตื่น พี่อาร์มก็เล่นรถแล้วอันนี้เป็นรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อเช้านะครับออกไปซื้อกันอ่ะพี่ออมได้อะไรมั่งลูก ฮะได้ตุ๊กตาบาร์บี้อืม
นี่ พ่อ พ่อ
มันชื่อว่าอาเล็ก
พ่อ
ชื่ออะไรครับ
อาเล็ก
อาเลตอ่า
พ่อแต่ไอ้นี่มัน
มาจากเรื่อง
โอ้โห
กระดาษลงก็ได้
นี้
อ๋อพี่อาร์มได้อะไรเอ่ย
รถคันดาว
รถคัน ใช่เปล่ารถพ่วงหรือเปล่าลูก
รถพ่วง
อืมไหนเพื่อนๆดูก่อนซิรถพ่วงเป็นยังไง นี
แต่หนู่ต่างรถโม่กันดาว
หนูหนูสั่งสั่งที่ Lazada ไปแล้วรถโม่เหรอลูก
ใช่
โอเค
รถโม่กันดาว
ครับอันนี้เป็นรถพ่วงเนาะรถพ่วงอะไรไว้ขนอะไร ไว้ขนรถแข่งเฟอร์รารี่
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช่เฟอร์รารี่เขาเรียกว่าอะไร
แต่
รถ เอฟวัน
แต่
ลูก รถแข่ง
แต่มันแต่ว่าปิดได้
อืม ไหนใส่เข้าไปยังไงเอ่ยให้เพื่อนดูหน่อยสิ
ก็ให้จอยแบบนี้
อ่าให้ถอยใส่งี้
แต่แบบนี้ หนูเห็นน้องมีมแต่แบบนี้ด้วย
นี่ อ่าใส่แบบนี้นะครับน้องๆดูนะ นี่เป็นรถแข่งเนาะรถ
ปี
เอฟ วัน เนาะ อ่าไปเล่นยังไงเอ่ยไปแล้วนะครับรถจะไปแล้วโอ้โห
ปี
ไหนพี่ออมตุ๊กตาพ่อดูหน่อยสิ ก็จะได้บาร์บี้นะครับเป็นตุ๊กตาเจ้าหญิงเนาะ
แต่แค่ไม่มีรองเท้า
อ่าไม่มีรองเท้านี่เรามาดูรถกันต่อ ยังไงต่อครับ
แต่แต่มันแย่ไอ้นี้ออก
อืมนี่นะครับน้องๆหัวมันหมุนได้เนาะ
หัวมันปัง เอแต่มันแย่ไอ้นี้ออกอะ
ติ้งติ้งติ้งนี่ ใช่นี่นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดนะครับพี่อาร์มเขาเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดเขานะครับผม เป่าเค้กไปเรียบร้อยเลยเนาะวันนี้พ่อก็เลยเอาไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เนาะ พี่ออมเลยได้ไปด้วยเลยตัวหนึ่ง <laughs> นี่ตื่นมายังไม่อาบน้ำเลยนะเนี่ยมาเล่นรถก่อนเลยนะครับน้องๆดูดู
นี่
<laughs> ไปแล้วรถเขา อ่ะไปอย่างนั้นเลยเหรอรถจะล่วงแล้วรถล่วงแล้วรถล่วงไม่ล่วง <laughs> ท้ายหลุดนะครับน้องๆ เจอไหมเอามานี่มา เอามาใกล้พ่อมา โอเคสำหรับคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามช่อง Aom Arm jomsa ด้วยนะครับสวัสดีครับ